ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจก mod บ้านริมเลนะครับ มันจะเป็นแบบ mod texture เปลี่ยนเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยตรงบ้านตรงโซนนี้หมดเลยนะ มันจะเปลี่ยนหมดเลย เนี่ยดูตรงถนนตรงนี้ดิ นี่เห็นปะ ทรายนี่ก็เปลี่ยนนะ ไอ้ตรงที่จอดรถตรงนี้ก็เปลี่ยน เนี่ย โดยรวมถือว่าดีเลยนะ เดี๋ยวพาขับดูรอบบ้าน อ้อมๆขับไป texture รั้ว พวกอะไรงี้ก็เปลี่ยนหมดเลยนะ ดูด้วย เอ้ย ปกติมันมีรั้วไหม เอ้ย ก็มีนี่หว่า เนี่ย ตัวบ้านโดยรวมก็ สวยเลยนะครับ มอดอันนี้ก็ ใคร ว่างๆก็ลองมา ลงเสริมตัวเกมมาก็ได้ครับ แบบ ให้มันแบบดูดีขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็เล่นแบบ 2K เลยนะ มันก็จะแบบ มีนิดๆ หรืออาจจะไม่นิดก็ได้ มันหน่วงๆนิดๆอ่ะ โอเค โดยรวมก็ เนี่ยแหละ ก็ได้อยู่นะ จะว่าไป เอาก่อนเลยสักรูปแล้วกัน โอเค เสียดายมันเข้าบ้านไม่ได้นะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาบินมุมสูงให้ดู ไปบิน มุมสูงก็จะประมาณนี้นะ ลงได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ แต่ผมว่าออนไลน์อ่ะ เอ้ย ผมว่าออฟไลน์อ่ะ มันน่าจะมี texture อะไรขึ้นมาเยอะกว่านี้อีกนิดนึง เท่าที่ผม ดูมานะ เท่าที่ผมลองลง mod หลายๆ mod อ่ะ บางทีแบบออนไลน์มันอาจจะไม่มี เนี่ย สมมติว่าออฟไลน์มันมีถังขยะตรงนี้ใช่ไหม แบบช่วยแต่งขึ้น แต่แบบ ออนไลน์มันเอาออกอ่ะ ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะ แต่ นี่แหละ ใคร ทำเป็นก็ ลองทำดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีลง mod กันเลยดีกว่า โอเค ลิงก์ mod ก็จะเป็นลิงก์นี้เลยนะครับ เนี่ย ลิงก์นี้เขาการันตี mod สวยนะ นี่นะ จะเป็น mod ที่เราลง โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวทำไมต้น เราไม่มีต้นมะพร้าวแบบสูงๆแบบเขาเลยอะ เขาลงอันไหนวะเนี่ย ไม่รู้นะ แล้วก็ เลื่อนดู วิธีดาวน์โหลดตรงนี้เลย กดดาวน์โหลดไป เนี่ยแล้วเวลาตรงนี้มันจะเป็นลิงก์โหลดนะครับเนี่ย พอเราโหลดพอมันนับเวลาเสร็จมันจะมีลิงก์โหลด แต่ว่าเราไปที่ตรงนี้เลย พอโหลดมาเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วก็เปิดตัวเกมเราขึ้นมา แล้วก็ไปที่ mod loader อันนี้มันจะอยู่ในตัวเกมนะ ใครไม่มีไปหาลงเลย แล้วเราก็แค่ดึง แค่นี้เลย หมับเข้าให้ กดถูกใจ ถูกใจอะไรล่ะ ติ๊กถูก กากบาท แค่นี้เลยนะครับ วิธีลงมอดอันนี้ ลงง่ายๆนะ ไม่ยาก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าแบบมีมอดสถานที่ใหม่ๆอะไรมา แจก เดี๋ยวจะมา หามาเรื่อยๆอ่ะ หามาแจกให้เรื่อยๆอะนะ แบบใครอยากให้แบบมอดเรา เปลี่ยน แบบ ไม่อยากให้มันเป็นเหมือนเดิมอ่ะมอดอ่ะ แบบอยาก เปลี่ยนให้มันแบบดูแบบ แตกต่างขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย ก็โอเคเดี๋ยวผม หามาแจกให้นะมอดรถมอดอะไรเงี้ย แต่มอดรถไม่ ค่อยมีคันไหนน่าสนใจเท่าไหร่เลย อ่ะก็อาจจะมีแหละแต่แบบกลัว คนบางคนเขาก็ไม่ใช่แนวใช่ไหมล่ะ ก็โอเค เดี๋ยว คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ